ตาปะวะตอะไตสัมมาตัมพุทัสสะามวัตถะตาปะวะตัวอะต้พุทธงาลานังขจามิพุทธองานังมรรมาาลานังสามิรรมาตาลนังขามิสามคำศาลานัง ทูติยปีพุทธังสารังขจามิทูติยปีพุทธังสารังจามิทพติยมปีธรรมังขิทูติยปีธรรมสารังขจามิติยมปีสังฆสารังขจามิทูติยมปีสังฆสารังขจามิตติยมปีธรรม